มาติดน้ำตอนเช้าค่ะ ย้ายน้ำจากแปลงนั้นถอดสายยางมาใส่สายยางเส้นนี้ค่ะ ยังไม่เสร็จเลยค่ะ แปลงที่ สูบน้ำตั้งแต่วันนั้นยังไม่เสร็จเลยค่ะ แปลงนี้สลับไปสลับมา สลับตอนคืนเอามาข้างหลัง ตอนกลางวันเอามาข้างหน้า ยังไม่เสร็จเลยค่ะ สลับไปสลับมาเนาะ ต้องสูบกลางคืนด้วย เพราะว่า มันช้าค่ะ มันช้าน้ำมันลงลึกไหลลงลึก พอผ่านหมกกบมันลึกก็เลย น้ำมันเลยลงลึกมันเลยช้าค่ะ แปลงนี้ แต่ก็อิ่มนาน ถ้าช้าอย่างนี้ก็อิ่มนานเนาะ แปลงป้า Yuphin กำลังออกดอกค่ะ แปลงนี้กำลังออกดอก เสียง ผึ้งบินว่อนเลยค่ะ เสียงอื้ออึงนั่นเสียงผึ้งค่ะ ผึ้งเต็มเลย เพื่อนๆมองเห็นไหมเนาะ ผึ้งมาตอมเกสร ข้าวโพดค่ะ กำลังออกดอกออกฝัก สูบกลางคืนเหมือนกัน แปลงนี้ก็สูบกลางคืนทิ้งไว้ ปล่อยให้เขาไหลไปตั้งเวลาแล้วก็มาย้าย ถึงบิ้งสุดท้ายแล้วค่ะ ข้างห้างเนาะ ข้างห้าง แต่ก็ย้ายมาให้ลูกก่อน กลางวันย้ายมาให้ลูกก่อน ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมป้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ